เอาละเอาละ <coughs> เอาละเอาละเมื่อไม่มีใครโหวตเพราะฉะนั้น <laughs> คนรู้แล้วใช่ไหมล่ะทุกคนรู้หมดแล้วคนดูรู้กันหมดแล้วโอเคเข้าไปกันเลย
ไอ้พวกนี้มันพูดอะไรวะไม่รู้อะ กินแม่งเลย
ใช่ใช่ดำมันน่าเบื่อมากเลย ดำนายเป็นอะไรไปหรือเปล่า เฮ้ย นี่เขียว นายยังจำตอนนั้นได้ไหม ใช่ใช่ฉันจำได้โอ้โห นี่ฉันบอกไปให้นะ ดำนายเป็นอะไรกันแน่เนี่ย ฉันก็ขอโทษเลยแล้วกันนะ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่สามารถช่วยใครได้เลย งั้นสินะ ก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะไม่ถึงมีดำสองคนล่ะ พี่รีบหุบปาก เถอะน่าผมเป็นน้องชายของสีดำเอง เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ด้วยกันนะพี่ โอเค